Fire crews are warning residents of the dangers. Thousands of villagers have fled their homes. Set to make landfall on Friday, the Category 5 storm is due to hit central areas, including a province recently devastated by an earthquake.
พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยน หรือที่ในประเทศฟิลิปปินส์เรียกว่า พายุไต้ฝุ่นโยลันดา เป็นพายุหมุนเขตร้อนที่มีความรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมา เมื่อพายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนขึ้นฝั่ง พายุก็ได้สร้างความเสียหายบางส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศฟิลิปปินส์ครับ และนี่เป็นหนึ่งในพายุที่มีการบันทึกไว้ในประเทศฟิลิปปินส์ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยน หรือพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโยลันดา ได้มีการฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ 6,300 ราย โดยในประเทศฟิลิปปินส์เพียงแค่ประเทศเดียวเท่านั้นนะครับ ด้วยความเร็วลมของพายุไต้ฝุ่นลูกนี้สูงสุดถึง 1 นาทีที่ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ 195 ไมล์ต่อชั่วโมง ตามรายงานของศูนย์เตือนไต้ฝุ่นร่วม หรือ JTWC พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนนั้น มีความเร็วลมเท่ากับพายุไต้ฝุ่นเมอรันตีที่เกิดขึ้นในปี 2559 เนื่องจากเป็นพายุที่เคลื่อนตัวพัดขึ้นฝั่ง ที่มีกำลังแรงที่สุดเป็นอันดับ 2 เป็นประวัติการณ์ พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยน เริ่มก่อตัวจากหย่อมความกดอากาศต่ำขนาดหลายร้อยกิโลเมตร ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะปนเป ของสหพันธ์รัฐไมโครนีเซีย โดยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนในปี 2556 และมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก สภาพแวดล้อมทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำพัฒนาเป็นพายุดิเปรสชันเขตร้อนในวันรุ่งขึ้น หลังจากนั้นก็ได้พัฒนาเป็นพายุโซนร้อน และได้รับการตั้งชื่อว่าไห่เยี่ยน ในเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2556 ตามเวลาสากล และได้พัฒนาเป็นพายุที่มีความรุนแรงในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 5 พฤศจิกายนในปีเดียวกัน โดยในวันที่ 6 พฤศจิกายนครับ ศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่น JTWC ได้มีการปรับระดับจากพายุไต้ฝุ่นระดับ 5 ให้เทียบเท่ากับซุปเปอร์ไต้ฝุ่น พายุได้มีการพาดผ่านไปยังเกาะไกยาเงลของปาเลา และไม่นานหลังจากนั้นครับพายุลูกนี้ก็ได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นและก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปอีกจนเมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 7 พฤศจิกายนในปีเดียวกันสำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่น JMA ได้มีการบันทึกความเร็วลมสูงสุดตามค่าเฉลี่ยนั่นคือ 10 นาทีที่ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและแน่นอนครับพายุตัวนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆครับจนถึงช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันเดียวกันตามเวลาสากล ทางกรม JTWC ก็ประกาศระดับความรุนแรงลมสูงสุดตามค่าเฉลี่ยเพิ่มเติมจาก 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 10 นาทีเป็น 1 นาทีที่ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่มีความรุนแรงที่สุดเท่าที่สังเกตมา หลายชั่วโมงต่อมาครับตาของพายุได้มีการเคลื่อนเข้าสู่ฟิลิปปินส์ที่เมืองกีวานจังหวัดซีลังงาซามาโดยไม่ได้มีการลดระดับความรุนแรงลงใดๆเลยครับทำให้พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ถามว่าเคยมีพายุไต้ฝุ่นที่ขึ้นที่ฟิลิปปินส์ไหมต้องบอกว่าเคยมีบันทึกไว้เหมือนกันนะครับในปี 2512 โดยทำความเร็วได้ประมาณ 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุลูกนั้นเรียกว่าเฮอริเคนคามิลนะครับ หลังจากเคลื่อนขึ้นเกาะฟิลิปปินส์นะครับก็ได้มีการพาดผ่านนะฮะไปยังทางด้านของเกาะต่างๆในประเทศฟิลิปปินส์อีกหลายเกาะด้วยกันแล้วก็เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้และมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่เบี่ยงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและในที่สุดก็ขึ้นทางฝั่งตอนเหนือของประเทศเวียดนาม และได้มีการอ่อนกำลังตัวลงกลายเป็นระดับของพายุโซนร้อนครับแล้วก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันในเวลาต่อมา